สบายดีพี่น้องสุขุสุคนบัดนี้รถเฮาก็แวะหากะฮอดเซโปนเด้อ
เออจะไปเอาไหน
พี่ตัวมาย่างทางพี่หมวยไปย่างในรถพุ่นทางพี่
ทางใด
เอาสาวหมวยเนาะ
เอา
เป็น ไป เฮาสิลงแวะตลาดเมืองเซโปนพี่น้องจ๋า ฮอดตลาดเซโปนแล้วสิไปหาซื้อของกินของอยากก่อนเด็กๆเขาก็หิวข้าว หิวข้าวหิวน้ำ พากันมาเลาะเบิ่ง เมืองเซโปนเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ข้าวอันแม่น้อยแล่นรถโดยสารน่ะนะแล่นรถสองแถวพี่น้องเอ้ยแม่น้อยก็มาดูดอกแถวนี่นะ มาดูเลยแถวนี้นะ ข้ามทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รถเหยียบคอเอาหมดแต่ถ่ายคลิปเนาะ ฮอดตลาดเซโปนแล้ว เล่าต่อว่าแต่ข้าวแม่น้อยแล่นรถสองแถวนั่นแม่น้อยกับ อันมาดูแถวนี่พี่น้องเอ้ย มาเลาะดูอยู่ มาส่งผู้โดยสารเด้คันฮอด คันผู้โดยสารหลายกะเฮาโทษขออภัยนำเสียงรถเสียงรางหลาย คันผู้โดยสารหลายกะ มาฮอดพี่คันบ่มีกะบ่มาฮอด หากรถชายแดนเวียดหลายหลายพี่น้อง โอ้ ตลาดเขาก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นะ นี่ ของขายของซื้อ หลายอยู่ เอาไปหาเบิ่งข้าวเหนียว ของกินของอยากก่อน ในไซเขาขายของกินหมออยู่ในคิวเซ็ง เด้อพี่น้องเด้อ ถามเขาที่ว่านางหมออยู่หม่องใด เอ้าหมวยบ่แม่นได้นี่ แม่นบ่
แรกๆกูก็
เอาก็ถามเขาตี้ใส่หม่องขายของกินมันบ่แม่นนะพุ่นตี้พู ถามติว่าเฮ้ยหมอ
ไหนน้อย
ฮะ
มาแล้วขายของกินทุกทางใดขาย
กินตัวกระเจ้าไข่ รอบ6 โมง 7 โมง
เอออยู่ไหน
ขายข้าวชิ้นแห้งอะนะ
บ่เห็นเลย
ไอ้คิวรถบ่น่ะ พูนคิวรถปะ
มันไกลอยู่ในนี่ได้จ้ะ
ชื่อเห็นฉัน
โอ้ยเขาไปเบิ่งในนี่บ่
อยู่นี่บ่ เออป้าน่ะไปปิ้งใหม่ๆปะ
จะมาซื้ออยู่เมืองนองแม่
จักโมงเลยเดียวนี่ฮะ
3 โมงเลยปะ เอาเดียวหนึ่งดอก โอ้ยเพื่อเมืองน้องกับท้องเป็นใส่โคแหละวะหิวเข่าไอ้แฟรงกี้
เออ ไปได้ยังไงจะซื้อให้ดอก
หิวลูกเออ
กินก่อน
ซื้อของกินของอยากก่อนลูก
ได้ยังว่ามา แถวชายแดนเนาะหน่อยเนาะก็30-40 ลักนี่ติ
ไปส่งคนอยู่อันนั้นก่อนหมวยอยู่เมืองนองบ่
เออเมืองนองโอ้ยน้ำหวานนี่เด็กกินน้ำหวาน
เด้ เออเด้อ้ายกินน้ำหวานเนาะหมวย เอาซื้อข้าวก่อนกับอั่วนี่เลย เอาน้องข้าวเหนียวกับอั่วเด้อพี่น้องเด้อฮอดคิวรถนี่แหละ อ่ะสมวยซื้อต่อบัดนี้แม่น้อยก็ซื้ออันอั่วกับชิ้นแห้งเด้อพี่น้อง
ตัวใดปิ้งใหม่ๆบ่
บัดนี้ให้สาวหมวยซื้อต่อเลย ขึ้นไปรถเฮาก็สิไปกินอยู่รถพุ่นแหละพี่น้องว่าอยู่เทิงรถพุ่นแหละ
ป้าเนี่ยนะ
เพราะว่าหิวข้าวแห้งๆเด้ดอกเบิ่งทางนั้นอีกแหละหมวยมีหยังน่ะ ผักแจ่วมีบ่เดี๋ยวนะ
เอาอันนี้นำเนาะพากันกินไปทุกคนนี่เนาะ มันก็แซ่บเด้เลย
เอ้ยเอออยากเอาก็เอาข่อยเอาแหละข่อยเอาอั่วกับชิ้นแห้งกับข้าว
เท่าไดนี่ฮะ
ข่อย สมวยซื้อปลาแก้วเลยอันใหญ่ๆบ่
เนาะ
มันแซ่บบ่
แซ่บกว่ามัก
เอา
เบิ่งน้อง แล้วมันจะหักเอามันไป
ปลาเราเพิ่นไปซื้อหยังอะนะฮะ
ป้าเอาไม้ออกรถ
แองกี้น่ะไปซื้อหยังอะนะฮะ
ซื้อกะแลมแพงกี้
หิวข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อสาวหมวยกับลูกน้อยก็
สู้ลูกตบมือเลยได้ทางนี้
หิวยายก็หิวน้องนัดน้องปิ่นน้องน้ำหวานสามสาวเฮา
ใช้แพงกี้ดิ
เอาแฮงกี้ไปใส่ซะ
เออคิดว่าลืมมันจะดอก
พากันหิวข้าวเฮาซื้อกับข้าวกับน้ำเด้อพี่น้องขึ้นมากินบนรถเลย
ระดับมันก็ยาก แซ่บอะไรไหม
เป็นจั่งใดแซ่บบ่เด็กๆ
แซ่บ ป้าเข่าเบิดแล้วนั่นน่ะ
เด้ข้าวเอา
น่ะ
เอาไปลูก <laughs> เต็ม
เต็ม
<laughs> จับดีๆเด้อ
ว่ารถแบ่หน่อยโอ้แบ่กับรถโอ้แบ่นี่แหละปีนอยู่เซโนเนาะ ตอนน่ะเด้ เห็นหันอันนั้น
นี่ห้านนี่เลยนี่
ใช่ เออเซ็งจอดแน่ แป๊บเดียวสิซื้อให้อีนั่นนี่ลงไปซื้อ
มันไกลแล้วมันไกลแล้ว
เออซื้อบันดงไป
เออไปซื้อบัตรดงก็ได้
มันจอดยากรถขวางทางอยู่ทางมันโฮม
ปลาตัว ย่านกันกินข้าวเด้อพี่น้อง
แซ่บแห้งเนาะ
เทิงรถเฮาแม่น
เอาเข่านี่ ปั้นให้ได้บาทนี้
สุปผักแซ่บบ่แม่เฒ่า
เขาเห็นกินแทบทางสิโปน
เออ แม่นแม่นเขาเฮ็ดแซ่บเนาะ
แม่น้อยก็มามาหู้เมื่อ
มาแบบบ่ฮู้เมื่อตัวเด้อพี่น้องเด้อครับมาจากสวรรณเขตเอารถไปจอดเฮือนแม่เฒ่า บรรยากาศบนรถเฮา เดี๋ยวเฮาก็อันนั้นพอเซ็งแล้วไปส่งผู้โดยสารเรียบร้อยเฮาก็พากัน อันนั้นกลับเซโนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อก็สิฮอดค่ำเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
นะ
เฮาสิได้เมื่อค่ำบ่ได้เมื่อเซโนนี่จะได้กลับค่ำอยู่ได้เนาะ
คำเติบได้เผื่อเก่าเมืองนองแม่น ไปส่งงานนั้นยังเกาะทีมงานนั่น
หมดกู
โครงการยังเกาะ
เออ
โครงการยังข่อยบอกบ่เป็น
อันนี้ได้ถามบ่าวเนี่ยบอกโครงการยังก็บ่าวเนี่ยนะ
เพิ่นเมาให้ โครงการยังเกาะอันนี้นะ
วันวีเซน <laughs> โววีเซนหรือวันวีเซน เวอร์วีเซนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีโครงการพาประชาชนไปท่ຽວเนาะเฮาก็ไปส่งเพิ่น
ชนบทยังอะนะ
สาวมัวยันผัวเพิ่นเหงาเพิ่นก็เลย
ชวนมาน้ำ
ขึ้นมานำชวนมานำดึงแม่น้อยมานำพี่น้องสิว่าจังไดจ้ะ
เด็กน้อยอะนะ
<laughs> เด็กๆเออหิวข้าวกัน
อย่าได้ลูกมือเอื้อยได้กำลังใหญ่เป็นสาว บ่นะอย่ามาหมุนนะนี่ได้
ธรรมชาติเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เฮากำลังออกจากเซโปนพี่น้องแล้วก็สิไปส่งเพิ่นอยู่ เมืองนองเนาะ อยู่เมืองนองเด้อพี่น้องเด้อห่างจากเซโปนกะ แล้วเราจากฮอดได้บ่50ลักเบา
70 70 ปลาย
70 50ปลายลักเนาะ50ปลายลัก1 ชั่วโมงก็คือสิฮอดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า หนทางเฮาย่านหนทางยากเนาะอยู่เมืองนองเนาะ ออกจากเซโปนเรียบร้อย พา FC สุผู้สุคนมาชมธรรมชาติเมืองเซโปน เมืองนองเด้อจ้า
ทางไปพี่น้องภู มีแต่ภู มากับมานั่งถ่ายทางหน้าเลยพี่น้อง ฮะ
โอ้ย
มีแต่หมากกล้วย
โอ้ยยัง เต็มอยู่ได้ดิ
เต็มแล้ว โอ้พี่น้องเลย มีแต่ภูแล้วก็มีแต่นั่น เดี๋ยวสิฮอดกันเทิงเติบพี่น้อง ทางก็ดีดีเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีขุมบ่มีหยังเลย ไปพี่น้องบัดนี้ บัดฮอดเมืองนองแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกบาดหนึ่งนะจ้า มีแบ่มีหยังอีก เอากดเอากด เป็นตาย้าน โรงหมอพลังใหญ่ น้องนัทก็บ่เคยมาจักเทื่อเคยมาฮอดแต่เซโปนกายขึ้นไปก็บ่เคยฮอดจักเทื่อ ครั้งแรกเลยพี่น้อง ปาโธ่มีแต่ภูพี่น้อง ภู ภูเต็มเลย
มันยังเก่งเติบเนาะเขาไปจับได้เนาะเราเฮาก็
เมื่อกี้นี่ ทางเข้าเมืองนองเลยพี่น้องน้องก็หาก็เคยมา
โอ้ยคันไทย ทิศเดียวบ่ฮอดทิศสมมุติจัก
เออ
แต่สมบ้านเมืองเขามีโทษ
คือกี้นี่ครัวป้างามๆหนึ่ง
โจร
มาดิ
แต่ยังเก่งเติบอยู่เขานำจับจนได้
ภูพี่น้อง
แสดงว่าเขาหัดคุ้มแล้วหัดคุ้มแต่เขายังไม่ได้หลักฐานซื่อๆแต่เขาไม่ได้สืบิไปสืบไปได้หลักฐานแล้วถือว่าเขาเอาเลย
ฟ้าภูใหญ่เก น พี่น้องเอ้ย
ย่างขาดที่นี่แหล้วมึงมานะ
โอ้
มาครับบอกแกนะ
เออ
ลงมามาต้นขึ้นป้าปั๊บเดี๋ยวมากระทั่งลากล้อซื้อคุ้มเลยย่างขาดเลย
เขาเฮ็ดสวนนั่นน่ะอยู่เทิงน่ะ
ก็ย่างเที่ยงลงมา
คักเกินพี่น้องเอ้ย
ไปยังหมอจำแก้วนะ
ຂີ່ເຂົ້າໄປໃນອີກ.
ເລີ່ມເຂົ້າມານີ້ຫາກໍໄດ້ 5 ນາທີ ເບິ່ງເດີຊິໄດ້ຈັກນາທີ ແນ່ນອນ 4 ໂມງເຄິ່ງເຮົາເລີ່ມເຂົ້າມາ.
ປ້າ ພູໃຫຍ່ເກີນ ນ້ອງນັດເຫັນເປັນເຮືອນນະ ເຫັນບໍ່? ນ້ອງເຄີຍເຫັນຢູ່ນີ້.
ກໍຢ້ານຢູ່ ຂະໜາດລົດນ້ອຍກໍຍັງວ່າ <laughs> ຢຽບບໍ່ນັ້ນ.
ຂ້ອຍກັບອອກມາທາງໃຫຍ່ກໍ 6 7 ໂມງແລ້ວ ທາງໃຫຍ່ນີ້.
ເອີ
ເອີ
ກັບແລ້ວ ມາຄອບຄົວ ໂອ້ຍ ມ່ວນເນາະ ຫຼາຍຄົນເມືອກັນ ໃຫ້ຜູ້ຊົມກໍເມື່ອກີ້ເນາະ ສອງຄົນ.
ວິດີໂອ
ຄົນນັ້ນນະ.
ເນາະ ເມືອງໂບລານເກົ່າແຕ່ກີ້ເນາະ.
ເຫັນບໍ່ ວຽດຂີ່ຮອດຕາລົດກີ້ນີ້.
ເຮີ ບໍ່ເຫັນໃດ.
ນັ່ງຕະໂກນຕະໂກນ.
ບໍ່
ແຕ່ປ້າຍຫວຽດບໍ່ໄດ້ນ້ອຍແຖວນີ້.
ບໍ່
ຂີ່ລົດຫວຽດ.
ຫວຽດນາມມາຢູ່ຫຼາຍເນາະ.
ໃກ້ຫວຽດເດ້.
ໃກ້ຫວຽດ.
ຫວຽດໄປທາງໃດກໍໄດ້ເມືອງນອງນະ. ຢາກລົງມາພີ້ກໍໄດ້ ຢາກໄປລັດກໍໄດ້ ມີຫຼາຍທາງ.
ຄັກເນາະ.
ໄປທາງພູກໍລັດລົງເຊກໍຮອດຫວຽດຄືເກົ່າອີກ. ແມ່ນບໍ່? ແກລົດຈັກລົດໄມ້ ແຂ່ງລົດຈັກ. ໃກ້ຫວຽດ. ຖືກໃຈກໍຍັງເດ້.
ມັນເມື່ອໄປແຕ່ຄົນເຫງົາເນາະ ມີອອກສຽງປາກແຕ່ຄົນເຫງົາໆໄປນະ.
ມັນເຫັນອັນນີ້ແມ່ນທີ່ວ່າ
ເອີ
ນະ
ຄົນຍາວ.
ນີ້ແຫຼະຄ່ະ ທີ່ມັນບອກເຈົ້າ ກໍບອກແລ້ວມານັ່ງໜ້າ ໂອ້ ໄປນັ່ງໜ້າ ໄປນັ່ງໜ້າ.
ປ້າ ພູຂ້າງໆ.
ມານັ່ງໜ້າ ມີແຕ່ນ້ອງເປັນເຈົ້າຂາກັບນ້ຳຫວານ ມີພວກນັ່ງນະ ບໍ່ມີກໍນັ່ງເນາະ ທາງຂຶ້ນນີ້.
ເມື່ອກີ້ນີ້ຍັງ ອັນນີ້ຫາຍັງແບບເປັນຊົນນະບົດເກົ່າຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ຄ່ອຍພັດທະນາປານໃດ ເພັດທະນາ. ທາງຂຶ້ນພູ ເລີ່ມຂຶ້ນພູແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂົວຫ້ວຍກະທິ.
ຄັນເຈົ້າລົງມາ ຄັນບໍ່ຄ່ຳ ເຈົ້າຖ່າຍວິວແຕ່ພູແຕ່ລົງມາພີ້ ກໍງາມ.
ບໍ່ ລົງມາກໍໄປ
ຄັນບໍ່ຄ່ຳໄດ໋ ມັນຄ່ຳບໍ່ເຫັນແລ້ວ ເຈົ້າຄ່ຳ
ຄືຊິຄ່ຳກໍລົງມາ.
ເອີ ແນ່ນອນເລີຍ ຄ່ຳ
ຊິຮອດແລ້ວບໍ່ ໄດ້ໃກ້ແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຍັງ ຫາກັນ
ຫາກັນເພີ່ມ
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຄິ່ງຈັກພີ້.
ປ້າ
ເອົາຂຶ້ນພູບໍ່ແບບນີ້?
ເອີ ວິດນີ້ກໍຄົວໄດ້ຂຶ້ນພູແລ້ວບາດນີ້.
ເອົາແລ້ວ
ພູ
ແຕ່ພໍເຫັນລົດໃຫຍ່ໆນະ ມັນເອົາ
ນີ້ພູ ຂ້ອຍຕົວນີ້ແຫຼະ ເຈົ້າຖ່າຍລົງມາແຕ່ພຸ້ນ ຄັນວ່າວິວມັນງາມເດ້ ຊິມາຕຳຫົວພູຕົວນີ້ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາມັກຖ່າຍດອກ.
ເລີ່ມຂຶ້ນພູແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ທີ່ທາງຂຶ້ນ.
โอ้ โอ้ หน่วยนี่เขาเฮ็ดກ້ວຍມາເລີຍເນາະ.
ເອີ ວ່າເຈົ້າ
ມີແຕ່ກົກກ້ວຍ.
ໄປແລ້ວງາມໆ.
ສະແດງວ່າເຂົາເອົາເງິນທາງຜູ້ເຮັດກົກກ້ວຍເລີຍນະ. ເຫັນເຂົາຍ່າງກັນນະ ເຫັນ.
ຄົນຂັບລົດເດ້ ເຮືອນຍັງແບບເປັນເຮືອນລຸ້ນເກົ່າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສັກຮ້ອຍ ລາວນະມີແຕ່ພວກ
ຮອດເມືອງນອງແລ້ວເດີຈ້າ. ລົດຄົນເພິ່ນກໍເລີ່ມ ເພິ່ນກໍລົງມາເບິດແຫຼະ. ວ້າ ມີແຕ່ພູແຕ່ຜາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກະລົງມາເບິດແລ້ວບໍ່?
ເຊັກເຄື່ອງເຊັກຂອງມັນຄົບເດີ ແຕ່ລະຄົນນະ.
ລົງມາເບິດແລ້ວ. ລົງບາດດຽວກໍເບິດເລີຍບໍ່ນີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາກັນລົງເບິດແລ້ວ ຮອດເມືອງນອງແລ້ວ. <laughs> ເພິ່ນກໍເມືອເບິດແລ້ວ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ພາກັນກັບເດີພີ່ນ້ອງ. <sighs> ໄດ້ສູດອາກາດຢູ່ນອກແລ້ວກໍມີແຮງແດ່ ເພາະວ່າບໍ່ຄື້ນໄສ້ເນາະ ນ້ອງນັດຫານັ່ງຫ້ອງແອຫຼາຍ ແລ້ວກໍນັ່ງຫ້ອງແອຫຼາຍແລ້ວກໍປວດຮາກ. ອັນນີ້ກໍຊິລົງບໍ່ຜູ້ສາວ?
ມີໂອກາດ ມີໂອກາດ
ກັບມື້ນີ້ບໍ່?
ນີ້ລະເຂົາປ່ວຍເນາະ ເມືອງເລີຍ.
ແມ່ ອັນນີ້ເຂົາ
ເຂົ້າເມືອງ
ຍັງບໍ່ເຂົ້າເມືອງເນາະນີ້ເນາະ.
ສົ່ງເຂດຮອດແຕ່ນີ້ບໍ່ ມາສົ່ງຫາ?
ນີ້ຍັງໜ້ອຍດຽວ ຮອດບ່ອນນີ້.
ອໍ ບໍ່ມີໝ່ອງນີ້.